ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันครับผม โอ้ พอฝนหยุดตกปุ๊บก็ขยับแล้วครับ เริ่มออกมาแล้ว วิ่ง เอา เอาเสี่ยเปลี่ยนฟันก่อนบ่ เปลี่ยนฟันก่อนเนาะ ฟันนี้มันขุดไม่ค่อยเข้าแล้ว ต้องใส่ฟันเจาะครับ เสี่ยภพเงินล้านต้องเปลี่ยน ต้องใส่ฟันเจาะ สมิธเทอร์โม
เมื่อวานก็ไม่ขาดอะไรเนาะ ไม่ขาดอะไร
อันนี้อัดจาระบีไว้ตั้งแต่เมื่อเย็นเลยบ่
อัดไว้เลย
เออ แจ๋วเลย ผมอย่างนี้แหละ ผมตอนเช้ามามันจะได้ไม่เปื้อนมือ ตอนเย็นเลิกงานปุ๊บอัด ใส่ฟันเจาะครับ อันนี้เป็นฟันเจาะ เจาะดินดาน เจาะหิน โอ้ <laughs> โอ้ โอ้ อะไรนะ เสี่ยบรอ เสี่ยบรอ โอ้ ออกมาแต่เช้าเลย
เสี่ยบลั่ว
เสี่ยบรอ ไม่ใช่เสี่ยบลั่วดอก เสี่ยบรอ เอาตอกเลย ตีเลย ตีเลย บ่แม่นจังซั้นห่วย ไวเลยหัวหน้า ไวมุนกี่เลย
ยกแม่มานะ มาแม่มานะ แม่มานะ
วันไวจองคอนเนี่ยมนอง ชองคอนเนี่ยมนองเนาะ
มีกำลังใจ ไม่มีกำลังใจ
เออ มาครับ มือไว้เจ้าเวียบะโอนแต่ง่ายบางกี้เอาเวียนู่เลย
กำมือด้วย กำมือ ซีด้วย รู้ยังกำมือ
ใจน้ำ กระไรเนี่ย นี่เป็นลูกเรือนนะมือตัวแนนเท่านี้
สองรอบแล้ว
คืออะไรด้วยวะ เสียวันนี้ มันเอาง่ายแต่ของพี่หรือยากเลย
โอ้คันนี้เขาเคาะไอ้แปลว่าเขาเปลี่ยนบ่อย
ของไม้มันฟิต
ใช่ไหมของใหม่มันฟิตบ่ <laughs> โอ้ง่ายมากเลยไม่ยากนะครับโอ้ลืมเอาไอ้ถุงพลาสติกมาด้วยเนาะ
มาทำไม
เอามาเวลาเราตีอันนี้ไปเราใส่ถุงไปด้วยมันจะช่วยให้แน่นขึ้นไง
ใช่ไหม
ใช่ครับ ในสูตรผม อันนี้มันเป็นสูตรผมไง
อืม
มันสลักมันจะได้ไม่ค่อยขยับเขยื้อนไง
คนละสูตรคนละสูตร
ครับครับ เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนฟันก่อนครับฟันเจาะครับ
ตอนนี้ใช้มันบาน
น่า อุ้ย ชิมล็อกจับตรงๆ
เอาจับให้พี่หน่อย
อย่าคลุ้มวะมันไม่เจ็บหรอก
เออมันไม่เจ็บ
มองไม่เห็น
เออ
ดูนู่นอย่ามาดูนี่
เออ
เออ
อย่ามาดู
โอ้ยง่าย ง่ายง่ายง่ายไม่ยากเท่าไหร่ เออ เอาออกเลยคิมล็อกอ่ะ
เออมันเข้าร่องแล้ว
เออเอาออกเลยคิมล็อกอ่ะ
ไปเรื่องนี้
เออน่ะ
ง่ายจน
ง่ายครับไม่ยากครับ
อย่างนี้มันเสมอเนี่ย
ทางเอาหนอไม่ใช่ทาง
ได้แล้วได้แล้ว
ไป
ลายโยกลายโยกลาย
ดูหน่อย โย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 
ติดติด
โอนไปอย่างเงี้ย
เออ
ไหนว่าในรถมีอันยาวไหมเนี่ย
เฮ้ยผมว่าในคอนกรีต
โอ้ยก็ไม่
นี่เด็กก็ตีฝั่งนี้ออกก่อนวะ
เข้าเลย ย้อนต้องบอกอะไรจับ หลัง เฮ้ยเนี่ยเก็บ
นี่เตะ ที่แต่ขมุกรอยมาที่ อันนี้แบบเรียบ เนี่ยเหรอวะ
มาเอาดิ ได้ไหมได้อยู่
นี่ข้างบนเรือนี่
ตก ครับตกหนักนะ เอาที่ได้ก่อน
ให้มันทุบตรงนี้
มาถ้ามันเก่งๆนี่แหละ
มันจะเป๊ะไปทางทิศตะวันออกนั่นล็อก ไปเล็งดูวะไปเล็งดู บ้านของไปล็อกไปเค
ไอ้คันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนป่ะสินุ
เปลี่ยนมา4 รอบ 5 รอบแล้ว
เปลี่ยนมา4 รอบ 5 รอบไม่ยากหรอกงั้นนะ
เพราะ
แต่ถ้าไม่เคยเปลี่ยนนะยากแน่นอน
ถ้าไปลอกดินแถวบ้านมันจะฤดูกาลหนึ่งมันพอดีเลย
พอดีใช่ไหม
ถ้ามาขุดเจอหินอย่างนี้
แป๊บเดียว
ไม่ถึง5 วัน 5 วันเลย
<laughs> โอ้ตีง่ายอยู่ขนาดเหล็กแค่นี้เองยังตีได้อยู่
ไรน่าจะ
ได้ไหม
ดีก็ไม่ได้เอามาแล้วอยู่หลังปิกอัพนั่นแล้ว
ยาวเกิน บอกพี่ลิ้น
เฮ้ย
เดี๋ยว
นี่บอกพี่นม20 บาทเดินดู
ตั้งเหรอ
เสียบรอ
รถบอรถไล่ตะโมตะโมเนอะ
เสียบรอ เดี๋ยวเสียบรอ ไม่กินข้าว โอ้ มีขนมปัง
ครับชีวิตนี้กินข้าวไม่ได้หรอก
กินข้าวไม่ได้
ครับญาติไอ้นี่เขาเป็นฝรั่ง
โอ้อย่าใส่น้ำตาลเยอะ
แต่
<laughs> เบาหวานขึ้น
ผมพันดำนะไม่ใช่พันขาว
<laughs> โอ้
ให้ลูกพี่เลย
สมโพว่าทำไมเสียบรอประกบกันใช่ครับประกบกันครับ
อ๋อประกบบอก
ครับ
ประกบยังไงอย่างนี้
คนเรามัน คนเรามันต้องเป็นคู่
โอ้โหอันนี้มันปี้วะเนี่ยอะไรประกบอย่างนี้เนาะ
<laughs> โอ
ไอ้เมื่อกี้แบ้
ขอบคุณมากครับ โอ้เสียบรอนี่ไม่ใช่ธรรมดาเดี๋ยวผมว่าทำไมถึงมีหิวข้าว
บปี้เนาะ เอาเลขหวยไหมเอาหวยไหม
<laughs>
เนี่ยเป็ดรูดเป็ด
อืม
ปังเป็ด
อืม
เมื่อคืนฝันว่าจับไอ้นั่น
อืม
<laughs> 78
เอาหนิงนองมาแล้ว เอาเหลาไม่ไปก็ต้องแก่บ่เหลาน่ะ เหลาไม่ไปก็ต้องแก่บ่ โอ้เหลานี่เจียบลูกพี่จะนะ เหลาบ้านลูกพี่มาเลยบ้านลูกพี่ตู้เราตู้ <laughs> ลูกพี่ตู้ลำตู้ ตู้น่าตะแกตู้ซ้อมรถ
อ๋อ เวนิก
อืม
น้ำแล้วไม่เอา
อืม
รถตัดมาให้ด้วยเหรอ
อืม
แล้วก็ยาวอยู่ แล้วไฟระเบิด
เอาลงมาลงมา
<laughs> ปะ
ป๋า
อ๋อ โอ้นี่เอาสูตรป๋านี่ถึงจะเจาะเข้า <laughs>
สูตรนี้เจาะเข้าสูตรนี้เจาะเข้าแน่นอนเลยเนี่ย
ฟันไม่เสมอ <laughs> ดูมีฟันเจาะสอง แต่ส่วนมากมันจะหมดฝั่งโน้นก่อนนะ
หมดริม
หมดริมครับ
นี่ผมจะเอาออกไง
จะเอาออก ผมจะตีเขา
เอาไม่ออก แต่ให้เขาฟัน
ซื้อ
แค่ว่ามันหัก
อ๋อ
เป็นน็อต
ครับ เขาซื้อฟันมาแล้ว
ฟันมาแล้ว
ครับ
เช้าถอดไม่ออก นั่งถอดอยู่คนเดียวพักไก่เลยใส่ได้สองอันเอง
<laughs> พอดีเดี๋ยวทีมงานช่วย
มันมีเหล็กร้อยอย่างนั้นได้อยู่
ครับ เนี่ย
นี่ฟันระเบิดหินดีกว่าเนี่ย
ครับ ฟันเจาะเลย
ตัวนั้นฟันระเบิดหิน
มี เราไม่ในรถไถอ่ะ หารถไถมีเรา ได้เนี่ย
ต้องหัวยาวนะฟันเนาะ
ได้เนี่ย โอ้ เรื่องมาโอ้ย สุดท้ายแล้วอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ